สวัสดีครับ เนื่องจากฝนตกหมู่บ้าน แล้วก็ตกประมาณสองมือบ่ได้กรีดยางสี่มือ น้ำเต็มโปะ มาลองเบิ่งได้ ถ้าผมอายประมาณนู้นไป กลางกลางๆเดือนไอ้เดือนที่แล้วยังไม่ได้ท่าซ้ำ มาเบิ่งว่ามันสิออกดีปะ ถือว่าอยู่ไปสี่มือก็อยู่ไปหลายอยู่
อืม แต่หน้ายังนิ่มอยู่นะ
อืมสี่วัน
ได้ฝนละมั้ง หน้ายาง
ใช่เลยครับแนะนำของอายเบิ่งได้ล่ะ
อืม
เลี้ยงอยู่นี่ผมใส่เบิดเลยได้นี่ กรีดท่าแรงดีดี ถือว่าออกอยู่ เดี๋ยวก็
ก็กรีดผ่าแล้งมาตลอดเลยนั่นน่ะ
ต้นนี้ล่ะได้สิมาหยอดให้เบิ่งได้ อยากรู้กันว่าสิออกหลายบ่หลังจากได้น้ำ ตัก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 เลยเบิ่งตอนหยอด ครับผมก็เมื่อคืนนี่เหมือนฝนสิตกก็เลย ให้พอมาหยอดไปก่อน แต่จำว่าพิษนี่นะสิบ่มีจกลางเด้ ยางออกดีครับรอบนี้ โอ้เบิ่ง
อื้อหือเต็มโปก
ไม่ได้ใส่เลยกบไปก่อนแล้วกัน
เต็มโปก
เต็มโปกเลยอ่ะ
เต็มแบบเต็มจริงอ่ะ โอ้โห
ออกดีออกดีเพราะยางในน้ำมันออกดีครับสุดยอด
อืม